อ้อนบาร์เบอร์นะครับถ่ายคนยืนดูด้วยนะครับ เขาจะออก YouTube ครับเด็กคนนี้อายุ1 ปีนะครับ มา นี่วิธีตัดเขาจะตัดเป็นรองทรงนะครับนี่ ทำมืออย่างนี้เด็กเขาเป็นคนนั่งอย่างนี้เขาไม่ชอบคนแปลกหน้ามาทำไมเขาถามคนแปลกหน้ามาทำไม ต้องหยอกเขาด้วย
คนที่แกตัดผมอันนั้น
นั่น เห็นไหมจำได้อยู่คนนี้ นั่นได้ออก YouTube ด้วยให้ดูทั้งหน้าด้วยมายืนทั้งนู้นยืนทั้งนู้นกล้องมันจะได้เข้ามาข้างใน มันไม่สะท้อนแสง นี่ของแท้เลยชื่ออะไรครับเนี่ย
กินไอ้
ดีเจ
เขาชื่อดีเจใช่ไหม
จ้ะ
อายุได้กี่ปีแล้ว
3 ขวบจะ4 ขวบแล้วนี่
โอ้จะ3 ขวบ
เดือนหน้าเนี่ย
4 ขวบตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็ก
อายุเขาชื่ออะไรนะครับ
หนูชื่ออะไรบอกตาดิ
ชื่ออะไรครับ
นี่เด้อขนมเอาขนมมาให้ตึง
ครับผมครับ
ครับ
น้องหมูเอามาให้ใช่ไหม ครับเห็นไหม ตัดแบบนี้วิธีตัดปื๊ดตะแคงข้างอย่างนี้ปื๊ด เหินหน้าขึ้นนิดนึง ปึ๊บ
ไปไหนนะฮะ
ตัดได้ช่างเขาตัดได้
ฮะ ไปว่ะ
ไปก่อนเด้อเสียงตาถวดตาถวดใช่ไหมหรือพ่อ
ตาจ้ะ
เป็นตา
พ่อเอานูไปแล้ว
ทีนี้เรามาดูข้างหลังนะครับ ก้มลงนิดนึงนี่ตัวอะไรนี่มองดูนี่ตัวอะไรเอ่ยนี่อย่างนั้นแหละ วิธีหลอกเด็กต้องใช้คำว่าตัวอะไรเนาะมันเกาะขาอยู่เนาะ ตัวอะไรฮะรู้ไหม แมงมุมใช่ไหมตรงนี้ ใช่เปล่า รู้จักแมงมุมไหม ไม่รู้จักจิ้งจกรู้ไหม ไม่รู้จักเลย อ้าวไม่รู้จักช่างอ้อนก็หลอกได้แล้วแหละไม่เคยปลดใครหรอกปลดครั้งเดียวนี่แหละเนาะ
ก้มลงลูกก้มลงก้มหน้าลง
นี่ดูตัวนี่นี่วิ่งอยู่นี่
ก้มหน้าลง
มันวิ่งอยู่นี่ เอาแม่มาคำแม่มาคำมายืนตรงนี้แม่มายืนตรงนี้
ว่า
แม่มาคำหน่อยเขากลัวเขากลัว
นี่ไงดูหนู
น่ะ
เห็นอะไรของตา
ชี้ให้เขาดูอย่างนั้นแหละน่ะ
โอ้ของเยอะ
ของเยอะเลยเครื่องมือเยอะเลย เห็นไหมเครื่องมือเยอะเลย
แป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวตรงนี้อีกนิดนึงตรงนี้อีกนิดนึง
เอาหมุนหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนหมุน
ยืนหมุน
เขาไม่ชอบผมสั้นใช่ไหม
จ้ะ
เขาชอบแต่
สั้นเมื่อไรเป็นไข้ที
ตัดเมื่อไหร่เป็นไข้
ปกติเอา
จะปล่อย
ทุกที
เบอร์สาม
ข้างบนให้ยาวแล้ว
เบอร์สามสวมแล้วก็ลูดเนี่ย
ครับ อันนั้นมันสั้นไปมันสั้นไป
เบอร์ส
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง2 นาที
เบอร์สามหรือเบอร์หกอะครับสวมแบบแบตเตอรี่แล้วก็ลูดเลย
ครับผม อย่างนั้นก็ดีไปอีกแบบนึงเนาะ
แต่ว่าอย่างนั้นแบบว่าไม่สบายเลย
ครับผม นี่เขาต้องตัดแบบนี้ตัดตะแคงข้างนิดนึง
นี่อย่างหล่อเลยอ่ะ
นั่นเขาเป็น
อย่างหล่อเดี๋ยวไปหาพี่เอฟ
คนชอบรอหาพี่เอฟ เห็นไหม ชอบรอหาพี่เอฟมาจากกรุงเทพนี่ครับ
จ้ะเออผมอยาก
ใช่ไหมใช่มาจากกรุงเทพไหม
จ้ะมาจากกรุงเทพ
วันไหนเราจะกลับเนี่ย
กลับวันที่ 1
โอ้อีกหลายวันมันหยุดหลายวันวันนั้นเหรอ
หยุดหลายวัน
5 วันครับ
พ่อทำงานเกี่ยวกับ
อะไรอ่ะ
อะไรรถยนต์
อะไรรถยนต์
รู้เหรอ
ถือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตาตัดอยู่หล่อจังเลย
รอเห็นไหมทีนี้เราก็วางตัวนี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้
นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
มาทำแบบนี้
ก้มลง ก้มลง จักรจี
จะเขาจะกระจีเราก็ทำแบบนี้
จักรจีไหม
นิดนึงนิดนึงเฉยๆก่อนเสร็จแล้ว
น่านเห็นไหม น่านเห็นไหม
เอออย่างนี้แหละ
น่านเห็นไหม
โอ้ยอย่างหล่อเลย
ทีนี้ด้านบนไม่ต้องออกเนาะ
ไม่ต้องออกครับ
ไม่ต้องเอา โอเคแค่นี้เดี๋ยวเราเอาตัวขาวเก็บข้างล่างนิดเดียว
ก้มลง
ก้มลงลูกก้มลง
แบบนี้ ไม่ต้องก้มหรอกนี่ดูตัวอะไรนี่ บอกเขานี่ตัวอะไรเห็นไหม
นี่มองนี่นี่
ตัวอะไรเนี่ย
ถ้าบอกว่าก้มเขาจะไม่รู้
โอ้ผมเต็มเลย
บอกดูตัวอะไรเอ่ย
แป๊บเดียวเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวเสร็จแล้ว นานเห็นไหมตาออนไม่เคยให้อยู่นานเลยเสร็จแล้วครับ อ้าวกระป๋องแป้งมา ปึ๊บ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 อ้าวแป้งหมดพอดี นานเห็นไหมตาออนไม่เคยให้อยู่นานเลยเสร็จแล้วครับ อ้าวกระป๋องแป้งมา